พี่
ไงน้องอะไร
อกหัก อกหักเมื่อวานเป็นไงบ้างพี่?
โอ้ยก็ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะดีขึ้นเยอะที่ที่เองพาไปอ่ะแต่แย่นะที่เมื่อวานโจรขึ้นบ้านอ่ะ
อืม ผมไม่รู้ว่าใครทำอะพี่
โอ้โหบอกไม่รู้เองอ่ะตัวดีเลยน้องทางนี้มาทางนี้ทางนี้เอ้ยทางนั้นขึ้นยากว่ะ
คือว่า อ ผม ผมอยากรู้ว่า ทำไมต้องมาภูเขาอะพี่
อ๋อก็แบบมาพักผ่อนไงแบบพักร้อนชิวๆอะไรเงี้ย
มันปีนยากอะ อยากนอนอยู่บ้านอะ
เนี่ยพี่เหงาอะดิเองอยู่กับพี่ได้ป่ะพี่อกหักอ่ะเออด้วยกันดิ
โอ้โฮ บ้านก็ยังไม่ได้ซ่อมเลย
เออว่ะไม่พี่พี่พี่จ้างช่างแล้วโอเค
อ้าว เหรอ
ได้แล้ว
โอ๊ย
เออเอ้ยขึ้นดิเอออึ๊บอึ๊บโอเค
รอด้วย
ตรงไหนดีวะอ่ะมามาตรงไหนมุมดีวะเฮ้ยอันนี้มุมดีปะ
เคลียร์ก่อน
ใช้ได้นะแต่วันนี้หมอกโคตรเยอะเลยว่ะ
ใช่นี่ไง
เฮ้ย
เคลียร์เรียบร้อย ได้แล้วล่ะพี่เคลียร์เรียบร้อย
เฮ้ยงางาเป่าวางไหมเป่าวาง
แป๊บหนึ่งนะ
อืมไปต่อ
อา
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนคืนเราเราค่อยแบบอะไรไงเนี่ยเป่าวาง
เก็บอันแรก อืม เตียง
น้องเรามีเต็นท์ <laughs> โอ้โหเราอย่างนี้โดนยุงกัดตายดิเออพี่เอาเต็นท์มาน้องเอาเป่าวางก่อนก็ได้แหละตรงเนี้ยเขตเราเฮ้ยเสียงอะไรวะ
อา เออ หิวน้ำอะ แป๊บ ขอกินน้ำ
เมื่อกี้ได้เสียงอะไรปะ
ฮะ
พี่ได้เสียงอะไรปะ
โอ๊ยแป๊บ แป๊บหนึ่งนะ ผมว่าที่นี่อะ ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรนะ แต่ผมว่าที่นี่ธรรมชาติมากเลยพี่ดูดิ
รู้แล้วธรรมชาติมากเฮ้ยมาจากไหนอะเนี่ยตอนแรกไม่มีนะ
ฮะ อะไร อะไรอะ ฮะ
เนี่ยเมล็ดข้าวอะ
โอ๊ย
โอ๊ย
โอ้ โยนทิ้งเลยพี่
ยังไงโอเคได้ได้เออเองมีเบ็ดเองมีเองมีเบ็ดตกปลาปะตกปลาเพราะว่าพี่ไม่ได้เอาอะไรมาเลย
ลุย ไม่ได้ กำลังจะพูดเลยพี่ ผมก็ไม่ได้เอามาเหมือนกัน
เป็นเรื่องแล้วไงแต่พี่มีปืนด้วยเราล่าสัตว์มา
โอ้โฮ
ไอ้ก็แบบเหตุการณ์เมื่อวานไงมันต้องไปซื้อเลยไงมันอันตรายแถวเนี้ย
เฮ้ยพี่ เหรอ
เออ
ฮะ
อะไรเจออะไร
อ๋อ ไม่มีอะไรพี่
อะไรวะไม่มีนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เอาเอาเอากระสุนปืนแป๊บนึง
เค
เอากระสุนก็มีนี่หว่า
โอ๊ย โอ๊ย หนัก
หึอะไรวะอยู่ไหนวะไกลเอ้า
หนักมาก โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ทำไมอยู่เนี่ย
โอ๊ย
แล้วเจออะไรมาเนี่ย
โอ๊ย
หมูเดี๋ยวเลย
เคลียร์
วาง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 อืมนี่ไงได้ละ
โอ๊ย เฮ้ย ๆ หมูอีกตัวพี่ หมูอีกตัว
เอ้ยเอาจากไหนวะน้องน้องเฮ้ยเอาเอาเก็บนะเก็บนะเก็บนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาพี่เอา
หมู หมูหมูป่าพี่ หมูป่า
หมูป่าจริงดินี่ไงนี่ไงน้องได้ละเฮ้ยพี่เข้าไม่ได้ว่าแต่เสียงแล้วเมื่อกี้เองเองเองไม่เสียงเหมือนคนขุดอะไรปะ
เฮ้ยเจ๋ง ไม่ ไม่ได้ยินนะพี่
เปล่าวะข้างล่างมีอะไรเปล่าวะ
ทำไมพี่ พี่ได้ยินเหรอ?
เฮ้ยเองได้เสียงอะไรปะ
เฮ้อเสียงอะไรวะ
หรือว่ามันมันเป็นคนแบบเราเปล่าวะแบบมาพักร้อนอะไรเงี้ย
เหมือน ไม่รู้ว่าพี่ขอตั้ง
ไปไป
ขอ ขอ ขอตั้งแคมป์ไฟก่อน
เออเอาเอาเอาเออเอ้ยเอ้ยกันเดี๋ยวตายพอดี
<chuckles> โอ้โอ้สะสะดุ้งเลย
งั้นเดี๋ยวแบบ
อือ
พี่พี่เอาหมูอีกละเราเอ้ยลูกหมูเอาไงดีน้องเลี้ยงไหม
อืม เหลือ เหลืออีก ไว้ชีวิตมันหน่อยก็ได้
อ่าได้
เดี๋ยวขุด ขุดหลุม ขุดหลุมเก็บมันไว้ก่อน
เหมือนคนดีแต่คนเลวอะไอ้น้อง
เฮ้ย เก็บไว้พอมันโตเราก็ฆ่าทิ้งไงพี่
อ่ะอ่ะโอ้โห
ขนลุก
ไม่น่ากลัวว่ะงั้นเดี๋ยวพี่แบบเอาเอาของตั้งเอ่อตั้งเต็นท์เลยนะ
โอ๊ย ขอวางหมู เฮ้ย โอ้โฮ มันหนีไปหาแม่แล้วอะ
เออ
โอ๊ย
โอ้ยขึ้นยากจังวะจึ๊บสกายอ่ะอยู่ไหนนะอ๋อ
ไปละฝันที่พา
ทำอะไรอะน้อง
ไป
ทำอะไรสกาย
ฮะ ตกปลา
ตกปลาอะไรบ่อน้ำอยู่ฝั่งนู้นน้อง
อืม
เดี๋ยวพี่วางวางแก้วน้ำแป๊บนึงจึ๊บโอเค
อา
แล้วทำอะไรเนี่ยอกหักหรืออะไร
ว่า เปล่าพี่ ผมนั่งกินลมชมวิวเฉย ๆ เห็นป่านี้แบบเงียบสงบ
อ๋อ
ฮะ เสียง เมื่อกี้อะไรวะ ดาวตกเหรอพี่?
ใช่
โอ๊ย พี่ ๆ ๆ เขาบอกว่าดาวตกต้องขอพร สาธุ โอะ
แต่พี่ว่าไม่น่าใช่ว่ะน้อง
พี่ พี่ผมเหมือน
กลัว
ผม ผมว่าผมได้ยินเสียงแพะว่ะพี่ ผมกลัว
ไม่หรอกพี่ขอถ่ายรูปแป๊บนึงชมวิวสวยงามไหนวะ
ถ่ายดี ๆ นะพี่
นี่ไงดีอยู่แล้วน้อง
พี่ แต่เมื่อกี้เหมือนได้ แต่เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงแพะเลยอะ
แพ้มีอยู่บนเขาทั่วไปน้องปกติปกติได้
เหรอ
วิวที่นี่แม่งโคตรน่ากลัวเลยน้องจังวะแต่ไม่ต้องห่วงน้องพี่มีปืนอยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแบบนี้แบบ
ดีแล้ว
ไม่อันตรายงั้นพี่จะเอาขวานไว้น้องเผื่อน้องป้องกันตัวเอาไป
โอ้ ขอบคุณมากพี่
ชิวมากเฮ้ยไหนถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยมาถ่ายน้องถ่ายรูปหน่อย
พี่แป๊บแอ็กก่อน
มาแบบเรามาคู่กัน
เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ ขอ ขอแอ็กก่อนนะพี่
มามาแอคอะไรวะเนี่ยมาถ่ายรูปมาเอ๊ะ
เอ๊ย เอ๊ย เสียงอะไรวะพี่
ถ่ายเลยกันถ่ายตอนหลุดๆเลยนี่ไงนี่น้องแต่ไม่แน่อาจจะแบบเป็นคนแถวนี้ก็ได้มั้งจริงๆอ่ะเชื่อพี่
วิ่งเหรอ เอ๊อะ
อ้าว
โอ้ โอ้ สะดุดเออสะดุดก้อน
น้องหลอนอะไรอ่ะน้อง
ไม่มีอะไรพี่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรพี่ เมื่อกี้สะดุดก้อนหินเฉย
แล้วมีองค์หายมาวะโอ้มีแต่หมูดิบยังไม่ย่างเลยขนมนี่ไงน้องขนมขนม
ๆ ฮะ
ขนมเปรี้ยวมา
โอ๊ย เฮ้ย ผม ผม ผมมีอันนี้ เอ๊ย
มีอะไรมีอะไร
ผม รู้เปล่า ตอนแรกผมไม่มีเบ็ดตกปลา ใช่เปล่าผมไปเจอ
ไม่รู้พี่ ไม่รู้ไม่รู้
ผมไปเจอมันหล่นอยู่ในบ่อน้ำอะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอวะ
ไม่รู้พี่
เอาเอ๊ะมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ไม่มีอะไรเลยสกายมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โห
มีแต่ขวดน้ำก็
ไม่มีอะไรเลยอะน้อง
มีแต่ขวดน้ำเก่า ๆ พี่
ไอ้ยาเออแล้ว
ฮะ เสียง เสียง เสียงแปลก ๆ
ไม่เป็นเสียงคนแถวนี้ตั้งเต็นท์กันเออน้องแต่ทำไมน้องน้องนอนคนละเต็นท์พี่อะรังเกียจเหรอ
เอ๊ พี่
รังเกียจเหรอน้องรังเกียจเหรอ
หยอกๆๆ ยังไม่นอน โอ๊ย ก็ดูเต็นท์พี่สิเนี่ย เบี้ยวจัดเลยเนี่ย
โอ้
ใครจะไปนอน
โหพูดไปได้พี่ทำตั้งนานโอ้
อา คือพี่ เนี่ย ข้างในอะพี่นอนได้คนเดียวใช่เปล่า แล้วพี่ชาย แล้วพี่ชายจะให้ผมนอนงี้เหรอ?
ไม่ก็นอนด้วยกันกอดกันเรารักกัน
ไม่อะพี่ เกย์จัดเลยพี่
<laughs> โอ้โหพูดกันได้ไงวะเราเป็นพี่น้องถึงจะไม่ใช่พี่น้องแท้ๆก็เถอะ
โอ้ เออ
สกายทำอะไรเนี่ยน้อง เรามานั่งกินก่อนนี่นั่งกินอะไรนี่ก่อนน้องมา
โอ๊ย อืมก็ได้
เสียงอะไรวะ
โอ๊ย คิดไปเองพี่ ผม
อ๋อ
พี่เป็นคนบอกผมเองว่า พี่ พี่ ว่า ว่า ว่ามันคิดไปเองพี่
เหรออ๋ออ๋อก็อ๋อสกายวันนี้พรุ่งนี้เองแบบมีมีแฟนยัง
แป๊บ ๆ โอ๊ย ยังไม่มีพี่
ดีแล้วแบบอย่าเพิ่งไปมีเลยดูพี่ตัวอย่างเนี่ยพี่แบบ
เออ
อกยังอกหักอยู่เลย
ถ้าผม ถ้าผมมีเดี๋ยวผมก็อกหักเหมือนพี่อะ
ไม่แอบบูลลี่เปล่าวะ
เฮ้ย อะไรพี่ คิดไปเองพี่
เองนะงั้นก็แล้วไปอย่าให้มีน้องกินเหรอ
ฮะ
เอเอเองกินเหรอ
กิน กินอะไรพี่
พี่พี่พี่ได้เสียงมีมีคนมีคนกินอะไรสักอย่างอ่ะ
อะไร ผมก็นั่งกับพี่อยู่เนี่ย นั่งรอหมูสุกเนี่ย
เหรอวะ
โอ๊ย
แน่ใจนะว่าแต่มันมีแค่เราสองคนอะ
ก็ใช่ไงพี่
เอาเอาปึ๊บปึ๊บโอเค
กินหนมด้วย
ไม่เป็นไรนะ
อืม
น่ากลัวสกายจริงนะเว้ยกลับกลับบ้านไปพี่ว่าพี่ไปทำอะไรดีวะดูข่าวเดี๋ยวเผื่อเผื่อแบบมีคงมีข่าวให้นี่
อือฮึ อื้อฮือ เลย์อร่อยมาก
แล้วแบบ
ถึงแม้เขาไม่ได้จ่าย
แค่เขาไม่ได้จ่ายครับ
อ๋อ งั้นเอาเป็นว่า Potato Chips อร่อยมากพี่ บอกแค่นี้แหละ
<laughs> ไอ้นี่นี่
โอ๊ย
เออน้องเองปวดฉี่บ้างยังวะพี่ยังไม่ค่อยอะไรห้องน้ำแถวนี้มันลำบากไง
เออผม นั่นสิ
ไปน้อง
ไปเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวมาไปแล้ว
เอ้า เอ้าทักปุ๊บไปปั๊บอะไรของแม่งวะตาฝาดตาฝาดเมื่อกี้ตาฝาดตาฝาดตาฝาดไม่มีอะไรหรอกเสียงเมื่อกี้ก็ไม่ใช่เรา <laughs> สกาย
กลับมาแล้ว
สกาย
เอ๊ะ เอะ
อะไรน้องมี
เมื่อกี้เหมือนเห็นตัวอะไร
ไม่รู้ว่าแต่พี่กลัวพี่ขอแอบนี้ก่อนนะนะแบบ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอะอะ
พี่แบบพี่พี่จะ
จะ อะ เอะ เอะโอ้โฮ
กูไม่กล้าแอบนี้กันเงียบเลยอย่ายุ่งกูอย่ายุ่งกู
พี่ พี่
อย่ายุ่งกู
เออ ๆ พี่ พี่ พี่ผมแอบด้วยพี่
อย่ายุ่งกู
พี่ผมแอบด้วย
อยู่ไหน
อยู่ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
ไหนวะไอ้เหี้ย
แอบด้วยแอบด้วย อยู่นี่
โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงอะสกายไหมชิบหายละไม่ตายหรอกมั้งสกายตัวแม่งถือคนทนตีนอ้าวไอ้สกายตกน้ำจมน้ำตายหรอกไอ้เหี้ยสกายเฮ้ยฮัลโหลสกายสกายเอ้าน้องเอ้าไม่ไม่ไม่เห็นพูดอะไรวะสกายแค่นี้ไม่ไม่น่าตายนี่ฮัลโหลไหนดูหน้าดิเหี้ยเอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยน้องโอ้กระแทกหน้าไอ้ชิบหายละโอ้ยโอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยหรือหรือหรือผีมันแกล้งวะหรืออะไรวะหายละมือถือก็ไม่เอามาทำไงดีวะงั้นสกายแข็งใจไว้ก่อนนะน้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รีบมามั้งนะก็กลัวกันฝนตกเลยตอนนี้วะแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยอะไรอะเฮ้ยเหี้ยอะไรกูมีปืนนะเว้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงได้ด้วยยิงได้ด้วยยิงยิงผีได้เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเหี้ยยิงอะไรไม่ได้ชิบหายละหยิบเกาะไปไปเลยชิบหายละชิบหายละชิบหายละกายขอโทษนะน้องชิบหายละโอ๊ยโอ๊ยชิบเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนมาจากไหนอย่านะเว้ยอย่าบอกเยอะมาไงอีกโอ้ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนเชี่ยชิบหายแล้วสกายตายแล้วด้วยอีมีมาเชี่ยอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย
แฮ่